ถ้าคุณไม่แต่งงานกับฉัน งั้นก็เอาอย่างนี้ เรามาดูกันว่าใครจะอดทนได้นานกว่ากัน
10 ปีก่อนผมเคยบอกแล้วไงว่าผมจะแต่งงานไม่ได้
หมิงเสียน 10 ปีก่อนฉันอายุเท่าไหร่ และตอนนี้ฉันอายุเท่าไหร่กัน
นอกจากเรื่องแต่งงานแล้ว เรื่องอื่นผมรับปากคุณได้หมด
ใครสนกัน อย่าคิดเข้าข้างตัวเองไปหน่อยเลย ช้าเร็ว ฉันก็ต้องแต่งงาน แล้วมีลูกน่ารักเป็นขโยง แถมยังล้อมวงเรียกคุณว่าคุณปู่คุณปู่ หมิงเสียน คนที่ฉันแต่งงานด้วยอาจจะไม่ใช่คุณก็ได้
เจียงชิงอิน ชาตินี้คุณต้องอยู่กับผมตลอดไป นี่คือสิ่งที่คุณเลือกเองนะ
หมิงเสียน คุณมันหน้าไม่อาย
ทำไมตัวร้อนจัง 38.6 เพราะแรงฤทธิ์สิ
โอ๊ย จะทำอะไรคะ
ไปโรงพยาบาล
ปล่อยสิ วันนี้ฉันต้องขึ้นแสดง ถึงไข้สูงยังไง แต่ฉันต้องร้องละครวันนี้ให้จบเสียก่อน ครึ่งชั่วโมงต่อมา
ให้คุณเจียงทานยาลดไข้แล้วครับ พอน้ำเกลือหมดก็พักผ่อนให้เพียงพอ ก็ไม่น่ามีอะไรเป็นห่วงแล้วครับ ให้คุณเจียนทานยาลดไข้แล้วครับ พอน้ำเกลือหมดก็ให้พักผ่อนก็แล้วกัน ค่าใช้จ่ายให้เรามาที่นี่ไม่ใช่น้อยๆ ไม่คิดว่าเป็นแค่ตัวร้อนไข้หวัดธรรมดาเอง เงินคุณหนูคนนี้มีเงินเสียจริงอย่างนั้นเหรอ
ถ้าเราให้น้ำเกลือหมด ฉันไปไม่ทันแน่ค่ะ ฉันกินยาลดไข้แล้ว ไม่เป็นอะไรหรอกนะ คุณก็รู้ว่าอาจารย์ของฉันเป็นคนยังไง ถ้าวันนี้ละครฉันเล่น ละครฉันล่ม ฉันต้องมอบชีวิตครึ่งหนึ่งให้เธอแน่
คุณสนใจแค่พักผ่อนรักษาตัวเองให้พอ เรื่องอื่นผมจัดการเอง
นี่เป็นการแสดงเวทีที่ยิ่งใหญ่ของฉันนะ ฉันอยากจะร้อง คุณเข้าใจไหม
ในเมื่อคิดจะร้อง อยากจะร้อง เมื่อวานก่อเรื่องทำไม
ฉันจะบอกให้ เมื่อวานหากไม่ใช่เพราะคุณ ฉันคงไม่เป็นหวัดหรอก ตอนนี้ฉันหายแล้ว ฉันจะไปลงละครเหมยหยวน คุณเข้าใจไหม มิงเสียน ฉันไม่ต้องการให้คุณมาตัดสินใจแทนฉัน พูดแบบนี้ชัดเจนพอหรือยัง
หากคุณคิดจะดื้อจริงๆ รอให้น้ำเกลือหมด ผมจะไปเป็นเพื่อน
ฉันแค่คุกเข่าขอร้องก็ได้ วันนี้ฉันจำเป็นต้องขึ้นเวที มือข้างนี้ให้น้ำเกลืออยู่ ถ้าจะตัดก็ตัดข้างนี้เถอะ
คิดบ้าอะไรเนี่ย
เจียงชิงอิน ฉันเข้าไปนะ ฉันนับถึงสาม ดูเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน จะเข้ามาทำไมกัน หนึ่ง
สอง สาม เปลี่ยนเสื้ออีกแล้วเหรอ ครั้งก่อนก็บอกว่าเปลี่ยนเสื้อ เปลี่ยนไปตั้งครึ่งค่อนวัน นี่เกิดอะไรขึ้น ไม่มีอะไรครับ เมื่อวานชิงอินโดนฝนนิดหน่อย วันนี้ก็เลยเป็นไข้ แกไม่รู้หรอว่าเวลาอาเล็กของแกมีค่ายิ่งกว่าทอง ไม่ไปดูแลบริษัทแต่กลับมาดูแลแก
ก็จริง ตั้งแต่เล็กจนโต อะไรอะไรก็สำคัญกว่าหนูทั้งนั้นแหละ หนูไม่ต้องการให้ใครมาสนใจทั้งนั้น น้องชายพ่อไม่ยอมไปไหนเอง ทั้งยังให้หมอมาตรวจแล้วฉีดยาอะไรก็ไม่รู้
เมื่อวานแกบอกว่าจะออกไปเลย ทิ้งสองพ่อลูกตระกูลลู่ไว้ที่นั่น พอวันนี้อาเล็กของแกคอยดูแลก็ยังจะบ่นอีก ฉันว่าถ้าไม่สั่งสอนเสียบ้าง แกก็คงจะไม่รู้ว่าตัวเองผิดตรงไหน พี่ใหญ่ ชิงอินป่วยอยู่นะครับ วันนี้ผมว่างพี่ออกไปก่อนเถอะ แกตามใจเธอจนเสียคนแล้ว
ในตอนนี้แหละเหมาะมาก ฉันให้โอกาสคุณแล้ว ในเมื่อไม่ตัดมือข้างนี้ของฉัน ตอนนี้ก็หมดเวลาแล้วล่ะ น้ำเกลือขวดนี้ถ้าไม่หมดก็สิ้นเปลือง งั้นฉันให้น้ำเกลือระหว่างทางไปก็แล้วกัน แบบนี้ก็ได้นะคะ ได้ไหมคะ การแสดงครั้งนี้ฉันจะไม่ร้องอะไรเลยจริงๆ
ยอมให้ครั้งนี้ครั้งเดียวนะ อู่อี้หลันคืออาจารย์สอนอุปรากรจีนของเจียงชิงอิน เหตุผลที่เธอมาแสดงงิ้วนั้นง่ายมาก เพียงเพราะว่ามีโอกาสมาดูการแสดงกับเจียงอี้หลาย และเขาพูดจาดูถูกนักแสดงเหลือเกิน นกกาเหว่าแดงขับขานไปทั่วเนินเขาเขียวขจี ท่านประธานเจียน ท่านพอใจกับละครฉากนี้หรือเปล่าคะ อีกเดี๋ยวจะให้เสี่ยวฮัวต้ม เสี่ยวหัวตันลงมายกน้ำชาให้ท่าน ขอบคุณท่านมากนะคะ ที่สนับสนุนโรงละครของเรา เงินบริจาคของท่านช่วยแก้ปัญหาเร่งด่วนของเราไปได้เยอะเลยค่ะ ไม่จำเป็นหรอกคำพูดสอพลอแบบนี้เก็บไว้พูดกับผู้อำนวยการหลี่เถอะ หากไม่ใช่เพราะเห็นแก่หน้าเขาผมคงไม่เสียเวลามาที่นี่ แกอย่าเลียนแบบลูกไม้จากพวกเขานะ พูดจาไพเราะเพื่อหลอกคนอื่น เชิญหน้าชูตาไม่ได้หรอก พ่อของเธอดูถูกการเรียนการแสดงมากนะ ทำไมวันนี้ถึงยอมส่งลูกสาวมาได้ล่ะ จะว่าไปเธอก็เลยวัยที่จะเรียนการแสดงด้วยแล้วนี่ รับฉันไว้เถอะนะคะ ขอแค่ได้เรียนลำบากแค่ไหนฉันก็ทนได้ มั่นใจนะว่าลำบากแค่ไหนก็ทนได้ ยกน้ำชาให้อาจารย์ค่ะ เด็กคนนี้มีพรสวรรค์แต่ดื้อรั้น หากไม่ได้เธอหลั่นเลือดเสียน้ำตาบนเวทีนี้ตลอดชีวิตของเธอ คงยั้งเอาไว้ไม่อยู่ เจียงชิงอิงไม่ทำให้เธอผิดหวัง ไม่ถึงกับหลั่นเลือดแต่ก็หลั่นน้ำตาไปไม่น้อย เพราะจำคำพูดของตัวเองได้จึงไม่เคยท้อถอย ช่างเป็นวันที่ดีและทิวทัศน์อันสวยงาม วันนี้ขึ้นแสดงบนเวทีก็ยังกล้ามาสายนะ เป็นเพราะผมมีธุระที่ต้องถามจากชิงอิง นี่ไม่ใช่เหตุผล หากขาไม่ขาด วันนี้เธอก็ไม่ควรจะมาสาย เจียงชิงอิงกับเจียงหมิงเซียนมาจากครอบครัวเดียวกัน เจียงชิงอิงดูเหมือนไม่มีแรงยืนไม่มั่นคงมาทั้งวัน หากไม่พิงไว้ก็ต้องยึดอะไรเอาไว้สักอย่าง อาจารย์ ไม่ว่ายังไงก็ให้ฉันขึ้นเวทีก่อนนะคะ เธอยังจำได้ว่าต้องขึ้นเวทีด้วยเหรอ ใครกัน ทำไมน้องมานั่งที่ฉันล่ะ ฉันกำลังรีบจึงไม่ทันระวัง ดูสิ น่าเสียดายจัง ฉันแต่งหน้าเกือบจะเสร็จอยู่แล้ว เจียงชิงอิงก็มาปรากฏตัวเอาตอนนี้ ฉันนั่งอยู่หัวโดอยู่ทั้งคน เธอก็เข้ามากระแทก ยังกล้าพูดว่าไม่ได้ตั้งใจเหรอ เธอมองอะไร เธอบอกว่ามาก่อนทำไมเธอถึงมานั่งตรงนี้ แล้วฉันจะบอกว่าฉันตั้งใจหรือเปล่า นั่นก็เพราะเธอมาสาย ฉันทำเพื่อโรงละครเหมยหยวน หรือว่าจะปล่อยให้ผู้ชมรอเก้อ ดังนั้นเธอคิดว่าเธอสามารถกอบกู้ละครรอบนี้ได้โดยไม่มีตัวเอก เพื่อเห็นแก่ส่วนรวม ฉันซาบซึ้งในความกรุณาของเธอ แต่วันนี้ถึงจะคืนตั๋วแต่อาจารย์ก็ไม่ยอมให้คนอื่นขึ้นเวทีหรอก ทำไม เธอทำได้คนเดียวเสียเมื่อไหร่ ฉันก็ทำได้เหมือนกัน ดูเหมือนว่าเด็กคนนี้ถูกตามใจจนเคยชิน ไม่มีใครรอบๆตัวคอยตักเตือนสั่งสอนบ้างเลยหรือไง ว่ากันว่าฝึกซ้อมด้านล่างเวทีเป็น10 ปี คืนตั๋วดีกว่าต้องทุบป้ายละครทิ้ง หล่อนไม่รู้เลยเหรอ เจียงชิงอินพยองเกินไปแล้ว ราวกับว่าเธอคนเดียวในเหมยหยวนเท่านั้นที่จะสามารถขึ้นเวทีร้องละครได้ ในโรงละครแห่งนี้ ถ้าเธอคิดอยากจะเหยียบหัวใครขึ้นไปก็ต้องร้องให้ดีกว่าเสียก่อน ถ้าทำไม่ได้ก็จงหุบปากไปซะ อย่าต้องมาทำให้โรงละครเหมยหยวนต้องขายหน้า เป็นคนมีค่าก็ตรงที่รู้จักตัวเองอย่างลึกซึ้ง สองประโยคนี้ยังทนไม่ได้ แล้วยังจะมานั่งในตำแหน่งของฉันอีกเหรอ ฉันได้ยินเขาพูดกันว่าอาจารย์เลี้ยงเธอไว้ดูเล่น ฉันยังคิดเลยว่าไร้สาระ แต่ตอนนี้ดูท่าว่าจะจริงแฮะ เจียงชิงอิง ป้าหลี่ช่วยเอาชุดนี้ไปทำความสะอาด เสร็จแล้วนำกลับไปเผาที่ต้นไม้ต้นแพด้วยนะคะ ป้ารู้แล้ว ขึ้นเวทีก่อนเถอะเจ้าเด็กแสบ ห้องแต่งตัว รบกวนคุณลู่ถอดชุดแสดงให้ฉันด้วยค่ะ ยังไงเธอก็เอามันไปเผาแล้ว แต่ฉันชอบและจะเก็บมันเอาไว้เอง ป้าก็บอกเธอไปว่าเผาแล้วละกัน เพราะคุณใส่ชุดแสดงชุดนี้ไงล่ะ ชิงอิงจึงจำเป็นต้องเผา คุณลู่บางทีของของคนอื่นก็ไม่เหมาะสมกับตัวเองหรอกนะ ปาลี ฉันก็ใช่ว่าจะรังแกกันง่ายๆนะ แม้แต่อาจารย์ปกติก็ไม่เคยว่าฉันแบบนี้เลย พูดกันว่าอูอีหลันขึ้นชื่อเรื่องเข้มงวดกับลูกศิษย์มาก แต่กับลู่เฉิน เฉินกลับผ่อนปรนมาก เหมือนกับทำเมินเฉยยังไงอย่างนั้น น่าเสียดายที่คุณหนูคนนี้คิดว่าตนเองได้รับการปฏิบัติเป็นพิเศษ และกลัวคนอื่นจะไม่รู้ว่าอูอี้หลันปฏิบัติกับเธอแตกต่างออกไป ในเมื่อคุณลูกไม่เต็มใจจะถอดก็ช่างมันเถอะ รอชิงอิงลงจากเวทีรบกวนคุณไปอธิบายกับเธอเองก็แล้วกัน แต่อยากเตือนคุณไว้ก่อนนะ ความทะเยอทะยานที่เกินไปเป็นข้อห้ามของการเรียนอุปกรณ์ และคุณอูไม่ชอบมันเป็นที่สุด ดูเหมือนคุณคงจะไม่รู้สึกว่าชิงอิงอารมณ์ร้ายแค่ไหน อย่าไปกวนอารมณ์ของเธอจะดีกว่านะ ดอกสีม่วงแดงบานสะพรั่งไปทั่ว ดูเหมือนว่าทั้งหมดนี้จะมอบให้กับบ่อล้าง ช่างเป็นวันที่สวยงามและทั้งยากลำบาก สวนของใครช่างน่าอภิรมย์นัก ทัศนียภาพฤดูใบไม้ผลิช่างเย้ายวนใจจริงคือปีนี้ สมมติว่าเธอเหมือนดอกไม้งามแรกแย้ม เวลาดั่งสายน้ำไหลค้นหาไปทุกหนแห่ง โดดเดี่ยวน่าสงสาร เธอร้องได้ดีจริงๆ ยากที่จะหาใครเทียบได้ มาไม่ถึงสวนไฉนจะรู้ได้ว่าฤดูใบไม้ผลิงดงามเช่นไร การแสดงวันนี้ไม่ว่าจะร้องยังไงก็คงถูกลงโทษแน่ เจียงชิงอิงเด็กคนนี้ไม่ว่าจะร้ายไปไหน แต่พอเอาจริงก็ทำอย่างจริงจัง วันนี้น้ำเสียงที่สดใสถือได้ว่าทำชื่อเสียงให้ตัวเองได้แล้ว ฉลาดนี่ นานแล้วไม่เห็นคนที่ยอมทนกับการถูกทำร้าย ตอนนี้ฉันตีเธอไม่ได้หรอก เธอมีชื่อเสียงแล้ว คนดูรักเธอมาก ไม่ว่าตอนไหนถ้าอาจารย์จะลงโทษก็ทำได้เสมอค่ะ ฉันทนได้ ตอนนี้ถึงแม้ว่าจะไม่เหมือนสมัยก่อนที่นักแสดงแบ่งเป็นหลายระดับ แต่สำหรับสุภาพบุรุษรุ่นก่อนๆ อิทธิพลก็ยังรากลึก ผู้ชมก็ยังสำคัญเหมือนกับเสื้อผ้าอาหาร วันนี้เธอร้องได้ดี ฉันถึงไม่อยากลงโทษเธอ เมื่อตะกี้อาเล็กพูดอะไรกับอาจารย์เหรอคะ คุณเจียงจะซื้อเหมยหยวน อาจารย์ตกลงเหรอคะ ตอนนี้กิจการที่สนับสนุนอุปการจีนด้วยเงินจริงๆมีน้อย คุณเจียงอยากลงทุนกับโรงละครเหมยหยวนและเสนอเงื่อนไขให้ไม่เลว กิจการหลักของเจียงหมิ่นเซวียนมุ่งเน้นไปทางภาพยนตร์และอสังหาริมทรัพย์ ทำไมถึงคิดซื้อโรงละครล่ะ ฮะ หมายเลขที่คุณเรียกไม่สามารถติดต่อได้ในขณะนี้ เจ๊หมินเซียน น่าเบื่อจริงๆ หลีกทางหน่อย พี่หมินเซียนอย่าถือสาเลยนะคะ คือว่าเจ๊ใหญ่ของโรงละครอารมณ์ร้ายนะคะ
ก็ได้ยินมาบ้างเหมือนกัน
เพื่อนของเฉินเฉินเหรอ คุณน่าจัง เจียงชิงอิน มืออ่อย ลงมืออ่อยได้เฉยมาก